สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยหกกูรูทอล์กนะคะปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้วนะคะ วันนี้นะสุดยอดกูรูด้านหนี้บัตรเครดิตนะคะจะมาพูดคุยมาช่วยเหลือคุณผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มคลีโลนและคลินิกแก้หนี้ของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดค่ะ พี่แฝดนะคะคุณอุดมพลสมบัตินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครับ
ค่ะ คือเราพูดคุยกันเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องหนี้บัตรเครดิต เริ่มเห็นวิธีการทำงานของแซมนะ
ครับ
ถามพี่พี่แฝดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้าเข้าร่วมโครงการกับแซมแล้ว แล้วก็จ่ายครบสี่ปีจบมีไหมพี่
มีครับ หกปีที่ผ่านมานี้นะครับ
อ๋อ
เราก็มีลูกค้าที่สามารถชำระหนี้ปิดบัญชีไปแล้วนะครับอยู่ประมาณ
ค่ะ
เอ่อ ประมาณร้อยสา พันสามร้อย รายนะครับ พันสามร้อย
อืม
ราย
โอ้ก็มีวินัยมากเลยนะ
ครับมูลหนี้เงินต้นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน สิ่งที่เราดีใจก็คือว่าลูกค้าที่เข้าร่วมโครงการเป็นการชำระหนี้ปิดบัญชีก่อนครบกำหนด
ก่อนสี่ปีเหรอ
สัญญา ถ้าเขา สิบ ปีก็ส่วนใหญ่ก็ก่อน สิบ ปีเขาก็จ่ายชำระหมดแล้ว
เขาทำได้ไงคะ
ก็หนึ่งก็คือเขาจัดผมในส่วนในทีมงานเองเคยสัมภาษณ์เหมือนกัน เขาก็คือปรับพฤติกรรมในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ อื
แล้วก็การที่เข้าร่วมโครงการเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางส่วนเรื่องการใช้จ่ายการวางแผนการจ่ายเงิน
ม
เขาก็เริ่มมีช่องทางมากขึ้น
อือฮึ
การหารายได้เพิ่มจากการที่เขาสามารถจัดการกับหนี้ที่ ที่ ที่เคยเป็นจุดที่รัดตัว
อ๋อ
ก็สามารถผ่อนคลายได้ ก็ถือว่าเป็น เป็นข่าวดีแล้วก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถให้กลุ่มคนพวกนี้กลับเข้าสู่เส้นทางทางการเงินปกติได้ครับ
อืมอย่างเช่นปกติเคยกินกาแฟสดอาจจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
three in one ใส่น้ำแข็งแล้วเพิ่มนมสด
<chuckles>
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
คือทุกคนต้องเปลี่ยนใช่ไหมถ้าถ้าคุณมีหนี้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างนั้นไหมพี่แฝด
ครับผม ครับ หลาย ๆ คนที่ อ่า ผมได้คุยกับทางลูกค้าเองอะ
อ่ะ
เขาก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ่อ เขาไม่เคยคิดว่าโครงการตรงเนี้ยจะมีใครที่จะมาช่วยตรงนี้ขึ้นมานะครับ
อือฮึ
เขาบอกว่าถือว่าเป็นแสงสว่างที่เขาจะต้อง
ค่ะ
หนึ่ง คือในเมื่อเจ้าหนี้ทุกรายแล้วโครงการช่วยเขาแล้ว เขาจำเป็นที่จะต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อ่าฮะ
ดูแลตัวเองด้วยไง ก็คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของการก่อหนี้ด้วยเหตุผลต่างๆนานาแต่วันนี้คือผ่านประสบการณ์ที่
ค่ะ อือฮึ
ที่มันน่าจะเป็นเรื่องหนักของเขาไปแล้ว
ค่ะ
และการได้โอกาสแล้วก็การได้เรียนรู้
อือฮึ
เขาก็สามารถปรับตัวได้นะครับ
พี่แฝดคะแล้วอย่างคุณคนที่เขาเป็นลูกหนี้เนี่ยเข้าร่วมกับแซม
ครับ ครับ
แล้วมันมีปัญหาจริงๆ
อืม
คือมันมันขาดส่งอ่ะมันจำเป็นต้องขาดส่งพอดีว่าลูกเข้าโรงเรียนใหม่อะไรเงี้ยมันต้องมีมอบตัวมีค่าเทอมอะไรเยอะแล้วทำไงอ่ะ
อืม อันนี้ถ้าเป็นกรณี เป็นกรณีไปนะครับสามารถ
ต้องมีแน่เพราะว่าต้องมีคนมีอุบัติเหตุมีมีฉุกเฉิน
มีครับสามารถติดต่อกับทางโครงการนะครับ แต่ต้องเป็น เป็นกรณีแล้วเราก็จะพิจารณาดูนะครับ เหตุจำเป็นจริงๆนะครับ
อืมอย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดอะไรเงี้ยใช้เงินก้อนอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ ได้ครับมันก็จะมีเราจะมีเงื่อนไขส่วนหนึ่งสำหรับคนที่เกิดอุบัติเหตุทางด้านการเงินนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าก็ต้อง
อืม
ต้องเป็นเคส by เคสนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วตั้งแต่เรามีการให้โอกาสคนที่เป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่จ่ายเงินเนี่ยนะ ไม่มีเงินจ่ายเนี่ย
ครับ
ร้อยยี่สิบ วัน เมื่อก่อนเราไม่ถึง ร้อยยี่สิบ วันใช่ไหมพี่แฝด
ใช่ครับ ถ้าจำได้ตอนช่วงแรกๆก่อนถึงปีปีนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะกำหนดเรื่องของคุณสมบัติก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ย จะต้องเป็นหนี้เสียก่อนวันที่ ซึ่งหลังสุดล่าสุดคือ
อืมอืม
หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกหก
ใช่ กำหนดด้วยวัน
นะครับ
กำหนดด้วยวันที่อืม
กำหนดด้วยวัน นะครับผลก็คือว่าคนที่เป็นหนี้ก่อน หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกหก ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ แต่มันก็มีแกป คือคนที่เป็นหนี้หลังกุมภา
ใช่ แล้วใครจะช่วยเขาเออ
ก็อาจจะ ก็ต้องรออีกรอบหนึ่งทุกๆครั้งที่มันก็จะกลายเป็นระยะเวลามันก็
มันก็จะยิ่งหนักขึ้นอืม
ก็อาจจะใช้เวลานานขึ้น เอ่อ โครงการก็เล็งเห็นว่ามันจะมีแกปตัวนี้เราจะปิดแกปตรงนี้ได้ไงก็เลยตกลงร่วมกันว่านับจากนี้ต่อไปเนี่ยเราขยับจาก
อือฮึ
เก้าสิบ วันเข้าร่วมโครงการได้และภายในเวลาที่กำหนดเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
อ๋อก็คือนับที่จำนวนวันเลย
นะครับเข้าร่วมได้ทันทีจำนวนวันเลยทำไมถึงขยับมาอีก
อ๋อ
สามสิบ วันที่คุณปุ๊กถาม
อาๆ
ก็คือว่าในช่วง สามสิบ วันที่เพิ่มขึ้นมา คือจะให้โอกาสกับลูกหนี้ในการเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้
อ๋อ ให้เขาไปคุยกับสถาบันการเงินเองก่อน
เบื้องต้นก่อน ถูกต้องครับ แล้วก็จะปรับตัวหรือว่าอะไรมีปัญหาอะไรก็เข้ากันตรงนั้นได้เลยนะครับแต่ถ้าถึงจังหวะนั้นแล้วเกิน
อ๋อ อือฮึ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน คุณสมบัติเข้าเกณฑ์ ก็สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการตามช่องทางที่เรียนให้ทราบนะครับ
ตามสะดวกได้เลยแล้วแล้วทุกวันนี้บัตรเครดิตเนี่ย
ตามสะดวกได้เลยครับ
หรือบัตรกดเงินสดเนี่ย
ครับ
จะเป็นของค่ายไหนบริษัทไหนก็ได้เลยไหมคะพี่ หรือ หรือต้องข้อจำกัดอะไรยังไงคะ
อ๋อ ต้อง ต้องเรียนว่า
คือปุ๊บมีอยู่สี่ใบปุ๊บจะได้ดูว่าเข้าทุกใบไหมเนี่ย
ครับ อีก อีก อีกจุดหนึ่งก็คือโครงการเราก็จะมีสถาบันการเงินกับ
<laughs> ค่ะ
Non Bank ที่เข้าร่วมโครงการปัจจุบันมีอยู่ประมาณ สามสิบสอง แห่ง
อือฮึอือฮึ
นะครับ ที่เข้าร่วมโครงการใครที่เป็นใช้วงเงินสินเชื่อทั้ง สามสิบสอง แห่งที่อยู่ อยู่ในลิสต์ของเราอะนะครับ
เข้าไปดูในเว็บไซต์เนาะ
ใช่ครับในเว็บไซต์
ยกตัวอย่างได้ไหมพี่แฝด ยกตัวอย่างโฆษณาให้เขาเลย ถ้าสถาบันการเงินไหนลุกขึ้นมาช่วยเหลือพี่น้องคนหนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตนะ พูดไปเลยพี่
ได้ครับ มันก็มีเช่นบัตร
อืมเช่นอืม
อีออน นะครับ บัตรเงินกลุ่มของธนาคารกสิกร แบงก์กรุงเทพธนาคารออมสิน
อืม
แล้วก็ในส่วนของธนาคารกรุงศรีนะครับ
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เข้าร่วมโครงการ
อา ค่ะ
ถ้าเป็นหนี้ที่เกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันค้างชำระ ก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลยนะครับ แต่สำหรับถ้าใครที่เป็นหนี้บัตรที่อยู่นอกเหนือจากไม่ได้กล่าวถึงทั้ง สามสิบสอง แห่งนี้
อือฮึ
ก็ ต้องขออนุญาตว่าให้เขาไปติดต่อกับเจ้าหนี้โดยตรง
ธนาคารโดยตรงอืมแต่การที่เราเป็นหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะคะหรือหนี้ของบัตรกดเงินสดต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่แฝดว่าจำเป็นแค่ไหนที่เราจะเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้บางคนเขากลัวนะพี่คือไม่มีเงินไปจ่ายใครจะกล้าไปคุยอะไรเงี้ยพี่แฝดอยากให้แง่คิดยังไงต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ อ่ะ
อัน อันแรกคือว่า หนึ่ง เรา เรา เราเอาเงินของเขามาแล้วล่ะ
ใช่
จุดหลักของเรา เราก็คือ เราก็ต้องหาทางในการใช้หนี้ที่เราใช้ไป การที่เขา เราไปคุยกับเขาโดยตรง มันคือแสดงเจตนาว่าเรามีคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็อยากแก้ไขปัญหานะครับ
ไม่มีไม่หนีและอยากจะจ่ายด้วยอ่า
ต้องจ่ายด้วยนะครับแต่ในลักษณะนี้ก็คือว่า หนึ่ง ที่ ที่เป็นประโยชน์ก็คือว่า หนึ่ง เขาก็จะได้ประเมินเราได้
อือหือ
นะครับ และอันที่สอง ก็คือเขา เขาก็รู้ว่าเจตนาของเราต้องการที่จะแก้ไขหนี้นะครับแล้วก็อัปเดตแจ้งถึงปัญหาว่าเราพร้อมที่จะชำระ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เท่าเดิม
อือหือ
แต่เราพร้อมที่จะชำระได้เท่าไหร่ เราก็สามารถ
ค่ะ
ปรึกษาเขาได้นะครับเพื่อเซตกำหนดเงื่อนไข
อือหือ
ดีกว่าในลักษณะที่พอ พอผิดนัดไม่สามารถชำระหนี้ได้ ก็ไม่มีการติดต่อ มันเอ่อ
อันนี้เดี๋ยวจะเรื่องใหญ่ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า
เดี๋ยวจะฟ้องศาลกัน
กระบวนการติดตาม ถูกครับคุณภูครับเพราะว่าเขาเองเขาก็ไม่หยุดการติดตาม
ใช่ไหมพวกกลัวอืม
การดำเนินคดีก็ ก็เดินไป หลายๆคนก็อาจจะถึงขั้นที่มีการพิพากษา แต่
พี่แฝดปุ๊กเคยได้ยินมาว่าคุณผู้ฟังที่เคารพ
ครับ
คือเป็นหนี้บัตรเครดิตไม่ถึงแสนน่ะแต่ถึงขั้นถูกยึดทรัพย์ยึดบ้านอันนี้มีจริงไหม
หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าตอนแรกเข้าใจผิดว่าหนี้บัตรเครดิตไม่มีหลักประกันเขาจะมายึดอะไรเราแต่
อืม ใช่ใช่
ต้องยอมรับว่าคนแต่ละคนอาจจะมีวงเงินกู้ในเรื่องของการผ่อนบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาอยู่กับธนาคารธนาคารหนึ่งแล้วพอผ่อนดี ในขณะที่บัตรสีบัตรเครดิตเราปล่อยเสีย
ก็ปล่อยให้เสียไปอืม
แต่เมื่อไหร่เขามีการฟ้องดำเนินคดีมีคำพิพากษาแล้ว เขาก็สามารถที่จะสืบทรัพย์ของเรา
ว่าเราไปผ่อนบ้านเรามีที่ดินอยู่ที่ไหนยังไงใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ ถ้าไปเจอใน บ้านที่เราผ่อนอยู่ เป็นลูกค้าที่ดีเนี่ย
โอ้
ก็จะกลายเป็นว่าคุณก็ต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องของบัตรเครดิต เพราะว่าเขามายึดบ้าน
อือฮึ
ซึ่งเจ้าหนี้ที่ปล่อยเงินกู้ก็ต้องให้คุณแก้จัดการกับปัญหาตรงนั้นอยู่แล้ว
เขาก็อาจจะบังคับให้เราขายบ้านแล้วเอาเงินมาจ่ายหนี้บัตรเครดิตอะไรงั้นใช่ไหมเพื่อนปุ๊กอะเคยเจอเคยมาปรึกษาอยู่อืม
ถูกครับหลายๆ ถูกเลยครับ หลาย ๆคนก็ไม่เข้าใจตรงนี้ว่าทำไมเขายึดทั้ง
ค่ะ
ๆ ที่เขาไม่ได้กู้เสียหน่อย
เออแล้วเขาเป็นหนี้แค่เนี้ยจะมายึดบ้านทั้งหลังได้เหรออ่า
แต่ ใช่ครับ ก็มองกลับว่า มีหนี้นิดเดียวแต่ไม่ได้จ่าย เพราะเราทิ้งเวลาในการแก้ไขปัญหา
อืม
เช่น มีหนี้บัตรเครดิตแสนหนึ่ง
ค่ะ
แต่คุณโดนยึดบ้าน บ้า บ้าน สองล้าน อย่างงี้นะครับแล้วคุณผ่อนดีอยู่
ใช่ๆ มีมี ค่ะ
ก็ ก็เท่ากับว่า อ่า ที่ผ่านมาที่คุณพยายามติดต่อ คุณไม่ได้ติดต่อเขาเลย ปล่อยทิ้งไว้จนระยะเวลาเนิ่นนาน เขาฟ้องแล้ว ฟ้องเสร็จเขาก็ต้อง ก่อนยึดเขาก็จะมีหมาย หมายมายึดติดหน้าบ้าน
อืม ใช่ๆ
ซึ่งถึงตอนนั้นน่ะก็จะกลายเป็น
ๆ ตอนนั้นแซมก็ช่วยไม่ได้แล้วนะคะ
คดีมันเดินหน้าก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับ
แซมแซมจะเข้าไปช่วยถึงตอนนั้นไหม?
อัน ส่วนใหญ่ถ้ากรณีถูกยึดทรัพย์แล้ว ธนาคารส่วนใหญ่ก็ไม่
ไม่เจรจาแล้ว
ให้เข้าร่วมแล้วอะครับ นะครับ
อืม
ก็จึง จึงอยากจะย้ำว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเป็นหนี้เสีย เราต้องอย่าทิ้งเวลา
อือฮึ
รีบเข้าไปเจรจาเพื่อแก้ไขนะครับ จุดเริ่มต้นยิ่งแก้ไขได้เร็ว
ค่ะ
เริ่มต้นได้เร็ว มันก็จะแก้ง่าย ได้ง่ายกว่า
งั้นถามพี่แฝด
นะครับ
ความจริงนะคุณผู้ฟัง หนี้อะมีแล้วต้องแก้มีแล้วต้องจ่ายคืน
ครับ
แต่ถ้าจะให้ดีพยายามอย่าเป็นหนี้ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าในกรณีบัตรเครดิตเนี่ยนะฮะ
ถูกครับ ครับ
พี่แฝดแนะนำหน่อยได้ไหมฮะว่า เราควรมีการใช้บัตรเครดิตยังไง เพื่อจะได้ไม่ต้องมาหาแซม <laughs> คือแซมเขาไม่ได้อยากได้ลูกค้านะคุณผู้ฟัง เขาไม่ได้อยากให้คุณมาหาเขาเยอะๆนะแต่แต่เขาพร้อมช่วย
ครับ
เออ
ครับ
ทำไงฮะ
ถ้า ถ้าเทคนิคของ ของ ใช้ของ ของผมเองเลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
เราก็ต้องมองว่ารายได้เราต่อเดือนเราอยู่เท่าไรนะครับ
อ่า ค่ะ
การที่เราใช้บัตรเครดิตคือการไม่ได้ควักเงินไป
ถูก
นะครับ เราต้องจำไว้ว่า เอ่อ สมมุติเรายกตัวอย่างเรามีเงินเดือนอยู่ ต ตีว่า หมื่นห้าพัน นะครับ
ค่ะ
เราเท่ากับว่าแต่ละเดือนเราคิดว่าแต่ละเดือนเราจะใช้บัตรเครดิตเซตไว้เลย
อือฮึ
ไม่เกิน สามพัน สมมุติอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
นะครับ เมื่อไหร่คุณรูดบัตรครั้งหนึ่งคุณก็ต้องกันเงิน
อือฮึอือ
อย่าใช้เงินในบัญชี เพราะว่าสิ้นเดือนคุณก็ต้อง
อืม
สามพัน วนกลับมา คุณก็จะได้มีเงินที่ในบัญชีที่คุณไม่ได้ใช้อะ
โอ้โฮงี้ถ้า
กันไว้ที่ตรงนี้น่ะครับ
พี่แฝดถ้าเกิดเราใช้ครบ
ครับ
สามพัน ที่เรากำหนดไว้ เราก็เก็บบัตรเครดิตไว้ในลิ้นชักที่บ้านเลยดีไหม ไม่ต้องเอามาใส่กระเป๋าเงินหรอก
แต่ในส่วนของบัตรเครดิตมันจะมีประโยชน์ในเรื่องของการสะสมแต้มเนาะ
จื้อ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการ หนึ่ง คือคุณได้คะแนน คะแนน reward ของคุณใช้ ใช้แล้วคุณจะแลก
เอาไปเป็นส่วนลดอืม
ถือว่ามันเป็น value ที่คุณได้ ทั้ง ๆ ที่คุณต้องใช้
ค่ะ
แทนที่จะจ่ายเงินสดคุณก็ใช้บัตรเครดิต
ใช่
แต่ต้องรู้จักใช้อย่างเดียวอะครับ คือเรารู้ว่า หนึ่ง คือใช้ต้องไม่เกินกว่ารายได้ที่เรามี
เรามีเงินจ่ายอืม
ถูกครับ โดยเฉลี่ยอ่า ถ้าสูตรในการ การก่อหนี้นะครับ ต่อเดือนนี้ไม่ควรเกินกว่า
ค่ะ
ส เอ่อ หนี้รวมกันต่อเดือนที่ผ่อนนะครับ ต้องไม่เกินกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
รวมนะคะ คุณผู้ฟังรวมนะคะไม่ใช่เฉพาะซื้อสินค้า
รายได้รวมถูกครับ
Power Buy นะคะ
ครับ
ทุกอันที่ผ่อน ผ่อนเพชร ผ่อนเพิดอะไรทั้งหมดนะคะ
ครับผม
แต่ว่าในกรณีนี้นะพี่แฝด ถ้าเกิดสมมุติ อ่า เราก็เป็นหนี้แล้วอะเนาะ มีคนก็ถามว่า บางคนก็บอกไม่ต้องจ่ายหมดหรอกจ่ายขั้นต่ำสิเธอจะเอาเงินไป
อืม
อะไรทิ้งไว้เขาอะก็หมุนหมุนไปสิ
ครับ
ควรไหมควรไหมพี่
ก็ ก็บอกว่าบัตรเครดิต อย่าลืมว่าเราเสียอัตราดอกเบี้ยเท่าไรครับ
สิบแปด
สิบแปดถึงยี่สิบ
ได้ไหม
เนาะ สมมุติว่ามานะสิบแปด
ยี่สิบอีกหนักเข้าไปอีกอืม
สิบแปด คิดดอกเบี้ยเมื่อไร คิดดอกเบี้ย ณ วันครบกำหนดและคุณไม่ได้จ่าย คุณจ่ายแค่ขั้นต่ำ เช่นถูกไหม
อ่าอ่า
เรารูด รูดไปสมมุติ แสนหนึ่ง เราจ่าย หมื่นหนึ่ง แสดงว่า เก้าหมื่น ที่คุณยังไม่จ่าย คุณเริ่มคิดดอกเบี้ยแล้ว
อ๋อไม่ใช่เราจ่ายขั้นต่ำแล้วเขาไม่คิดดอกเบี้ยเดือนนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เพราะว่า
อ๋อเขาไม่คิดดอกเบี้ยแค่ไอ้หนึ่งหมื่นนั้น
เพราะ เพราะเขาคุณคุณจ่าย
ที่เราจ่ายเงิน
หมื่นหนึ่ง ไปตัดได้ไงครับ
แต่เก้าหมื่นดอกเบี้ยเดือนต่อไป
ถูกครับ นับตั้งแต่วันที่เรา
โอ้
เราครบกำหนดจ่ายเนาะ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะฮะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ สิบแปด หรือ ยี่สิบ อะนะครับ
เอาตีว่ายี่สิบถ้าเกิดเก้าหมื่นพี่แฝด
เยอะเลย
เก้าหมื่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เยอะไหมครับ?
ก็ โอ้เยอะสิ
เยอะเลย
ก็หมื่นแปดใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ
เก้าหมื่นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็หมื่นแปด
หมื่นแปด ก็แสนกว่าแล้ว
ตายตายตาย
บวกดอกเบี้ยถูกไหมครับ?
เอาเงินไปซื้อของดีกว่าจ่ายให้หมดเลยดีกว่าพวกว่า
ถูกครับ การ การที่เราจ่ายขั้นต่ำนี้ ระยะเวลาการจะคืนจนกว่าจะครบ เคย เคยมีการคำนวณนี้ใช้เวลาเกือบ สี่ ปีนะครับ
แล้วเคยคำนวณไหมว่าดอกเบี้ยมันสวยขนาดไหน
เกือบ เกือบเท่ากับเงินต้นที่จะเข้ามา
คุณเคยเห็นดอกไม้อะไรไหมครับที่ดอกใหญ่เท่ากับต้นมัน
อันนี้ งอก <chuckles>
เคยมีไหม
ดอกเบี้ยนะ
ถ้าคุณไม่เคยเห็นเราขอเฉลยดอกเบี้ยไงคุณอาจจะเคยเห็นดอกกุหลาบใช่ไหมดอกมันแค่นี้ต้นมันใหญ่กว่าตั้งเยอะดอกลั่นทมหรือดอกอะไรนะฮะดอกอ่า
ทานตะวันเหรอครับ?
อ่านั่นแหละดอกทานตะวันว่าใหญ่แต่ก็ยังไม่ใหญ่เกินต้น
ไม่ใหญ่ ครับ
สู้ดอกเบี้ยไม่ได้
<chuckles> โตไว
<laughs> ดอกเบี้ยบัตรเครดิต <laughs> ใหญ่เกินต้นนะคะใช่ท้ายสุดตรงนี้ให้กูรูนะฮะด้านแก้หนี้บัตรเครดิตของเรานะฮะพี่แฝดบอกกล่าวกับพี่น้องประชาชนทิ้งท้ายหน่อยสิพี่เชิญค่ะ
โตไวครับ ครับ ก็อยากให้คนที่มีปัญหาเรื่องบัตรเครดิตอะนะครับ ในส่วนที่เราต้องการที่จะแก้ไขปัญหาหนี้อะนะครับ สามารถทางเลือกของเราก็คือโครงการคลินิกแก้หนี้ ซึ่งถือว่าเป็นทางรอดอะนะครับ ถ้าหากเราสามารถที่จะต้องการที่จะแก้ไขหนี้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ก็สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางนะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คลินิกแก้หนี้ ดอท คอม หรือว่าโทร call center หนึ่งสี่สี่สาม อะนะครับ
อือฮึ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดความสำเร็จได้ทุกคนจะต้องมีความตั้งใจจริงนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การสมัครขอย้ำอีกทีหนึ่ง สมัครเสร็จแล้วแต่คุณต้องเตรียมเอกสารที่บอกไว้ เอกสารสำคัญมีอยู่ สาม อย่างนะครับ หนึ่ง เครดิตบูโรนะครับ
ค่ะ
สอง สลิปเงินเดือนนะครับ
อือฮึ
อันที่สาม บัตรประชาชนนะครับ ก็ส่งเอกสารครบ ทีมงานก็สามารถพิจารณาแล้วก็เริ่มต้นติดต่อกลับมาหาทางลูกค้าได้ทันทีนะครับ แก้หนี้ได้เร็วเมื่อไหร่แล้วก็ปิดหนี้ได้เร็วเท่านั้นครับ
โอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสุดยอดกูรูด้านการแก้หนี้บัตรเครดิตของเรานะคะพี่แฝดนะคะคุณอุดมพลสมบัตินันท์กับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการกลุ่มคลีนโลนและคลินิกแก้หนี้ของบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะคะหรือแซมขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กลับมาติดตามนะคะร้อยหกกูรูทอล์กได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ